สวัสดีครับผมมาพบกับผมในช่องสะกิดลูกหนังอีกเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่ห้าตุลาคมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดติดตามเป็นกำลังใจให้สะกิดลูกหนังด้วยนะครับส่วนเพื่อนท่านไหนอยากเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับเราง่ายๆเลยจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเรามีกลุ่ม วี ไอ พี ที่เด็ดลงให้ทุกวันอย่างจุใจแน่นอนและอย่าลืมนะครับโปรโมชั่นดีๆสำหรับสมาชิกใหม่นะครับรับทันทีโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึงสามร้อยบาทกันเลยทีเดียวนะครับถ้าสนใจอะไรไงแอดไลน์ไปเลยครับ แอท ยู เอฟ เอ แปดศูนย์ศูนย์ ดี ที่ลงให้ด้านล่างนี้เลยนะครับส่วนคู่ที่เราจะมาสะกิดกันในวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F นะครับระหว่างอาร์เบไลป์ซิกนะครับจะเปิดบ้านพบกับกลาสโกเซลติกจากสกอตแลนด์นะครับโดยคู่นี้จะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า นะครับสถิติการพบกันนะครับ Head to Head นะครับจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับ มาดูสภาพความพร้อมของทีมนะครับเจ้าบ้านไลป์ซิกนะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอย่างลูคัสโคเตอร์มันนะครับคอนราดไลเมอร์และดานี่โอโมนะครับทำให้เกมนี้นะครับคงจะไม่เปลี่ยนแปลงผู้เล่นตัวจริงสักเท่าไหร่นะครับซึ่งจะทำให้วิลลี่เออร์บานเควินคัมเพิลรวมถึงติโมเวเนอร์ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยนะครับโดยเกมนี้คาดว่าจะมาเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับไปดูทางฝั่งทีมเยือนเซลติกกันบ้างนะครับเกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานของทางด้านคาร์ลสตาเฟลนะครับปะการังชาวสวีเดนที่บาดเจ็บนะครับส่วนในรายของจอร์จเจียคูมาคิสนะครับต้องรอเช็คฟิตส่วนสองนักเตะชาวญี่ปุ่นอย่างเรโออาตาเตะนะครับกับเคียวโงฟุรุฮาชินะครับจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้โดยเกมนี้คาดว่าจะมาเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเจ้าบ้านนะครับไลป์ซิกนะครับผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในเกมทุกบอลถ้วยยุโรปใบใหญ่นี้นะครับผมสองนัดที่ลงเล่นไปนะครับแพ้รวดเลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเซลติกนะครับผลงานก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันนะครับสองนัดเก็บได้เพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้นรั้งอันดับสามของกลุ่มอยู่ในขณะนี้เรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นต่ออยู่หนึ่งลูกนะครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านไลป์ซิกนะครับเพราะจากสถิติ head to head นะครับเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับผมว่าหนึ่งลูกมีแน่ๆนะครับรอลุ้นเม็ดสองนะครับเกมนี้อิงไปที่เจ้าบ้านไลป์ซิกนะครับเป็นสกิดลูกหนังประจำค่ำคืนนี้สกิดลูกหนังวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Anyone name,